นี่จะเป็นการเปิดไพ่ขลังนะคะ ครั้งแรก แล้วคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ อาจจะมีพลังงานหรือบุญสัมพันธ์กับไพ่สำรับนี้นะคะ หรือเป็นพลังงานโดยตรงของคุณนะ เปิดใจรับฟังนะคะ บอกเลยว่ากว่าจะได้สำรับนี้มา ยากลำบากมากๆทุกคนนะคะ แล้วไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ได้สำรับนี้มานะคะอ่ะมาดูกันนะคะว่าคนที่มาเจอนะคะ คลิปนี้เนาะนะคะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณมี่จะหยิบไพ่มา5ใบนะคะ บอกเลยว่าตื่นเต้นมากๆนะคะ ขลังสมชื่อค่ะทุกคนไม่ใช่เรื่องง่ายที่มี่จะได้สำรับนี้มานะคะอ่ะมาดูกันนะคะ ตั้งจิตให้นิ่งคุณแค่อนุญาต แล้วคุณก็ตั้งจิตนะคะว่านี่คือพลังงานของคุณอ่ะมาแล้ว3ใบ <laughs> อ่ะแล้วมี่หยิบอีก2ใบนะคะ ขอให้คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ มีแต่ความโชคดีเข้ามานะอ่ะอีก1ใบนะคะ ตื่นเต้นจริงๆนะคะ โอ้โห คือใบแรกมี่ก็บอกเลยว่า คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ขึ้นไพ่ฟื้นฟู นั่นแปลว่านะคะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณหลังจากนี้ จะดีขึ้นทุกด้านนะคะ สภาพจิตใจจะดีขึ้น การเงินจะดีขึ้น การงานจะดีขึ้นนะคะ ความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะคะ เป็นไพ่ของการได้รับนะคะ การฟื้นฟูเยียวยาหรือนะคะ การได้รับการเติมเสริมนะคะ ให้ชีวิตนะคะ ไปในทิศทางที่มันดีขึ้น บอกเลยว่าถ้าใครที่เจอปัญหาและอุปสรรคตอนนี้ แล้วได้ไพ่ฟื้นฟูขึ้นมานะคะ ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นกว่าเดิม นะคะขนลุกมากๆนะ เพราะว่า มี่เองตอนที่จับครั้งแรกแล้วได้ไพ่ก็คือไพ่ฟื้นฟูขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มาเจอคลิปนี้ถือว่ามีบุญสัมพันธ์ร่วมกัน แล้วก็เป็นการยืนยันมี่อีกครั้งหนึ่งว่าไพ่ฟื้นฟูขึ้นมา นั่นแปลว่าชีวิตของเรากำลังจะดีขึ้น กำลังจะไปในทางที่ดีขึ้น โอ้โห ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะทุกคนใบนี้มี่ก็ได้เหมือนกัน <laughs> นี่มี่ก็ได้เหมือนกันนะ พระราหูไม่ใช่ไม่ดีนะคะ คือคนที่มีอำนาจวาสนาบารมีนะคะ เป็นไพ่ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองครูบาอาจารย์คุ้มครองนะคะ คนที่ได้ใบนี้มี่บอกเลยเป็นคนที่ใจใหญ่ใจถึงใจกล้าไม่เกรงกลัวใครนะคะ เป็นคนที่ให้ใจใครนะคะ เป็นคนที่ให้แล้วให้เลยนะ เป็นคนที่ชอบเสี่ยงชอบความท้าทายนะคะ เป็นคนที่ดื้อรั้นหน่อยๆแล้วก็ชอบแบบชอบเสี่ยงดวงชอบอะไร เป็นคนที่บอกเลยนะเรื่องโชคลาภนะคะ จะเป็นคนที่มีโชคมีลาภดวงชะตาจะได้รับเงินก้อนใหญ่นะไพ่ใบนี้ขึ้นมา คือแบบบอกเลยว่าดีมากๆนะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ หรือไพ่ใบนี้บอกเลยว่าเป็นคนชอบเสี่ยงดวงใช่หรือไม่นะคะ เป็นคนชอบเสี่ยงบางครั้งได้บางครั้งไม่ได้ ถ้าได้ก็จะคือจะได้เป็นก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ เป็นคนที่ดวงชะตาแข็งนะคะ เป็นคนที่ดวงชะตาแข็ง ชีวิตตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ จะเป็นการเดินทางนะคะ จะชอบการเดินทางหรือชีวิตจะเป็นแบบระหกระเหิน จะไปอยู่ต่างที่ต่างแดนต่างถิ่นนะคะ เป็นคนที่หาเงินเก่ง หาเงินด้วยความถนัดของตัวเองนะคะ เป็นคนมีไหวพริบ บอกเลยว่าไพ่ดีมากนะคะ อ่ะไพ่ใบต่อไปมาดูกันนะคะ ขึ้นไพ่แกะดำไพ่ใบนี้บอกเลยว่าคุณเป็นคนที่โดดเด่นนะคะ เป็นคนที่โดดเด่นกว่าคนอื่นๆ คนอยู่รอบตัวนะคะ คนที่อยู่ในสังคมของคุณนะ ก็ระวังในเรื่องของการเป็นจุดเด่นของคนอื่นนะคะ ไม่ใช่ไม่ดีนะ คุณเป็นคนที่คิดนอกกรอบนะ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ เพราะฉะนั้นก็จะมีคนรอบข้างที่ไม่เห็นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะไม่เป็นไร เราทำหน้าที่ของเราต่อไปนะคะ ถ้าเราเชื่อว่าสิ่งที่เราทำแล้วมันดีนะคะทำต่อนะไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะคะ มันเจอทุกที่อยู่แล้วเนาะนะคะไพ่บอกเลยว่าคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ สิ่งที่คุณทำมันอาจจะไม่ได้เป็นการยอมรับจากคนรอบข้างหรือคนใกล้ตัว ให้รู้ไว้เลยนะคะ ว่าคุณจะต้องเจอคำวิพากษ์วิจารณ์หรือคำที่คนที่ไม่ได้สนับสนุนคุณแต่เชื่อเถอะคุณเป็นคนที่เก่งอย่างที่บอกว่า เดี๋ยวมันจะดีขึ้น มันจะค่อยๆดีขึ้นนะคะ ต่อไปเก็บออม คนที่มาเจอคลิปนี้ อยากมีเงินเก็บ อยากมีเงินก้อน อยากมีเงินออม เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องวางแผนแล้วค่ะ ว่าคุณจะต้องเริ่มนะคะไพ่บอกให้คุณเริ่มทำได้แล้ว เซฟเงินจะเล็กจะน้อยก็ตาม คุณต้องเริ่มแล้วคุณจะมีเงินเก็บนะคะ เป็นคนที่ดวงมีเงินเก็บเงินออมนะคะ มีความอดทนนะคะ คนที่เจอคลิปนี้นะไพ่บอกให้คุณนะคะ อดทนนะคะ เก็บเล็กผสมน้อยหรืองานอะไรที่คุณทำอยู่นะคะ มันยังไม่เห็นผลตอนนี้มันคือการลงมือทำมันคือการหว่านเมล็ดเนาะและวันหนึ่งนะคะ เมื่อเมล็ดมันเติบโตนะคะ สิ่งที่คุณได้อย่างที่บอกว่ามันจะดีขึ้นนะอย่าท้อนะคะในเรื่องของการงานการเงินนะคะ และใบสุดท้ายที่อยากจะบอกว้าวครอบครัว Family เป็นไพ่ที่ดีมากค่ะ ไพ่บ่งบอกว่าชีวิตอุดมสมบูรณ์นะคะ มีความสุขนะ ครอบครัวอบอุ่นนะคะ ชีวิตที่เห็นไหมอยู่กันทุกคนในครอบครัวนะคะ คือ happy ending นั่นเอง ถ้าเทียบกับไพ่ยิปซีหรือไพ่ทาโร่ก็จะเป็น 10 ถ้วย คือความสุขความสมหวัง ความเจริญเติบโตนะคะ ความสะดวกสบาย ความสำเร็จคือแล้วใด ๆ คือทุกคนต้องการมีครอบครัวที่อบอุ่น มีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ มีความสุขในครอบครัว เพราะฉะนั้น วันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ทุกคนมาเจอคลิปนี้ นี่คือคำอวยพรของคุณนะคะ ใครที่อยากจะมีน้องนะคะ มีเกณฑ์จะได้ตั้งครรภ์นะไพ่ใบนี้ขึ้นมา อยากมีบ้านจะได้บ้านนะคะ จะได้ซื้อบ้านนะ อยากทำธุรกิจกับคนในครอบครัวจะได้ทำนะคะ จะได้ร่วมธุรกิจกับคนใกล้ตัวเนาะ แล้วก็คือมีโอกาสมีเกณฑ์จะได้กลับไปเจอญาติผู้ใหญ่หรือคนในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่หรือลูกของเรานะคะ บอกเลยว่าคือไพ่ดีมาก คือไพ่ที่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา เพราะฉะนั้นคนที่มาเจอคลิปนี้ถ้านี่คือพลังงานของคุณนะคะ รับคำทำนายนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะความสมบูรณ์นะคะ อย่ามองนะคะ อย่ามองว่าวันนี้เราขาดอะไร ให้เรามองว่าวันนี้เรามีอะไรบ้าง เราจะมีความสุขมากๆทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ ถ้าใช่รับคำทำนาย ถ้าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย ถ้าแชร์ออกไปขอให้คลิปนี้ ขอให้คำทำนายนี้เป็นจริงกับคนที่มาเจอคลิปนี้แบบฉับพลันทันใดค่ะ